ไอซ์ อภิษฎาแจ้งข่าวเศร้าวงการบันเทิง แฟนๆ ร่วมอาลัย นักแสดงพิธีกรสาวไอซ์ อภิษฎาเครือคงคาที่ถูกยกให้เป็นพิธีกรแนวหน้าของวงการบันเทิง เนื่องจากเธอไปรับบทดำเนินรายการที่ไหนก็ดูฟาดเรียบทุกงานด้วยไลฟ์สไตล์และความปัง ความสามารถของเธอ ล่าสุดวันนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน เธอพบกับการสูญเสียครั้งใหญ่เมื่อคุณย่าวัย เก้าสิบห้า ปีจากไป โดยเธอโพสต์อาลัยผ่านไอจีว่า คุณย่าได้จากไปอย่างสงบในวัย เก้าสิบห้า จาก เก้าสิบหก คงไปเจอคุณปู่ข้างบนนะคะ คุณย่าผู้ตักบาตรให้คุณปู่เสมอทุกเช้าตั้งแต่ไอซ์เด็กไม่มีวันไหนที่คุณย่าขาดการตักบาตร ช่วงโควิดทำให้ไม่ได้ไปเจอคุณย่าเลย ครั้งสุดท้ายที่เจอคือวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และคุณย่าก็ได้จากไปในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หนึ่งปีพอดีที่ไม่ได้เจอ ไว้เจอกันอีกทีนะคะคุณย่า ขอบคุณที่อบรมเลี้ยงดูไอซ์มา ภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นหลานของทั้งคู่นะคะ พลตรีประคันนางบุญปันเครือคงคา ทั้งนี้ทางทีมงานเราต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ